สวัสดีค่ะ นี่ครูฮ้วงนะคะสำหรับเรื่องราวในช่วงนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวของสัญชาตญาณในการเขียนภาษาอังกฤษ ที่เราเนี่ยมักจะใช้เวลาเขียนจดหมายติดต่อธุรกิจ หรืออย่าว่าแต่จดหมายติดต่อธุรกิจเลย จดหมายในการขอทุน หรือจดหมายที่สำคัญสำคัญ หรือแม้แต่จดหมายในการเรียนหรือการเขียนในเชิงวิชาการ หลายๆคนมีความเข้าใจผิดๆค่ะ ความเข้าใจผิดๆที่เกิดขึ้นในการเขียนก็คือว่า ยิ่งใช้ศัพท์ที่ดูแล้วหรูหรา คะแนนเราเนี่ยยิ่งได้เยอะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะคะ การที่เราเลือกใช้ศัพท์ที่ดูหรูหราเนี่ยมันอาจจะเป็นผลเสียกับเราก็ได้นะคะ ถ้าการใช้ศัพท์หรูหราของเรานั้นเนี่ยเราใช้ผิดค่ะ วันนี้ค่ะเราได้รวบรวม ห้า คำติดปากที่เรามักจะใช้ผิดกันบ่อยๆ มาให้ดูกันนะคะ เริ่มจากคำแรกเลยค่ะคำว่า explain กับ explicate โดยปกติแล้วนะคะ เราจะทราบกันว่า explain เนี่ยแปลว่าอธิบาย และเราก็จะพอทราบว่า explicate ก็แปลว่าอธิบาย หลายๆครั้งในการเขียนจดหมายเนี่ยทุกท่านเนี่ยพอเริ่มต้นเขียนจดหมายก็จะตั้งใจ แล้วก็อยากจะทำให้จดหมายนั้นอ่ะมันดูเป็นทางการมากๆเลย การที่จะทำให้ดูเป็นทางการนะคะ บางคนก็เริ่มมีการใช้ฟอนต์ที่ดูเป็นทางการ รวมถึงใช้ภาษาที่เป็นทางการ เราคิดไปเองว่ามันเป็นทางการ แต่จริงๆแล้วผิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างประโยคนี้นะคะ Attached is the explication for บอกว่าเอกสารที่แนบมาด้วยเนี่ยเป็นคำอธิบาย เราพยายามใช้คำว่า explication เพราะเราคิดว่ามันจะทำให้เราอะดู formal ขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้วอะ explication อะหมายถึงการพรรณนา การทำให้ภาพกระจ่างขึ้น เป็นภาษาที่ใช้ในวรรณกรรม ไม่ควรจะนำมาใช้ในทางธุรกิจค่ะ ประโยคนี้ถ้าแก้เป็น attached is the explanation for เอกสารที่แนบมาเป็นคำอธิบายสำหรับจบแล้วนะคะ การทำธุรกิจในครั้งนั้นดีลละ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะใช้ภาษาอังกฤษที่เราไม่คุ้นเคย เช็คสักนิดนึงว่าคำที่เรากำลังจะใช้เนี่ยถูกต้องหรือเปล่า ต่อไปนะคะ เรามาดูคำที่สองกันค่ะ คือคำว่า definitive กับคำว่า definite สองคำนี้สะกดแทบจะคล้ายกันมากเลยนะคะ แต่ว่าความแตกต่างเกิดขึ้นอย่างมหาศาลเลย ระหว่างคำว่า definitive ที่แปลว่าเด็ดขาดคำว่าเด็ดขาดเนี่ยมันแปลว่า final เป็นการตัดสินครั้งสุดท้ายละ จะไม่คิดต่อไปละ กับคำว่า definite ที่แปลว่าชัดเจน ยกตัวอย่างประโยคนี้นะคะ The C F O has definitive time for the meeting บอกว่า ซี อี โอ คนนี้เนี่ยเขามีเวลาที่จำกัด การที่เราต้องการใส่คำว่าจำกัดคำว่า final คำว่า definitive คำว่า limited เนี่ยย่อมทำได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการสื่อว่าชัดเจน เราจะไม่ใช้คำว่า definitive นะคะ อย่าใช้ definitive เพราะเห็นว่ามันยาวกว่า definite นะคะ เพราะว่า definite เนี่ยแปลว่าชัดเจน ส่วน definitive เนี่ยแปลว่ามีข้อจำกัด แปลว่าเอ่อเด็ดขาด แปลว่าสุดท้าย เราดูตัวอย่างอีกประโยคนึงนะคะ The C F O report give definitive explanation on why the company shares fell.
คือรายงานของ ซี เอฟ โอ นะคะเขาได้มีการอธิบายอย่างชัดเจนแล้ว ประโยคนี้จะผิดละ ที่ไปใช้คำว่า definitive explanation เราควรจะใช้คำว่า definite explanation นะคะจึงจะแปลว่าคำอธิบายที่ชัดเจน ต่อมานะคะ เรามาดูคำที่ สาม กันค่ะ ในคำที่ สาม คือคำว่า economical กับ economic แหมเขียนคล้ายกันมากเลยนะคะ แต่ความแตกต่างนั้นเกิดขึ้นมากเลยล่ะค่ะคำว่า economical แปลว่าประหยัดค่ะ ส่วนคำว่า economic เนี่ยแปลว่าเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเข้าคณะ economics เนี่ยเราจะไปศึกษาเกี่ยวกับ economic knowledge ไม่ใช่ economical knowledge อย่าใช้คำว่า economical เพราะเห็นว่ามันยาวดีนะคะ economical เนี่ยแปลว่าประหยัด ดูตัวอย่างประโยคนี้ค่ะ Is the new president inheriting economical crisis? บอกว่าเนี่ยท่านประธานคนใหม่เนี่ยเขาเนี่ยต้องรับช่วงต่อปัญหาทางเศรษฐกิจหรือเปล่า ประโยคนี้ถูกหรือผิดคะคำเฉลยก็คือ ผิดค่ะ เพราะว่าเราต้องการบอกว่าท่านประธานท่านนี้เนี่ยนะคะรับช่วงต่อวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจ เมื่อเราต้องการใช้คำว่าเศรษฐกิจ เราใช้คำว่า economic เฉยๆนะคะ ต่อไปนะคะคำที่เราเจอบ่อยๆ คือคำว่า enormous norm แปลว่าปกติค่ะ e รากศัพท์มาจากภาษาละตินแปลว่าออกค่ะ ออกจากความเป็นปกติก็คือใหญ่ แต่ทีนี้คำว่า enormity กับ enormousness เนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะ ใช้แทนกันไม่ได้ค่ะ enormity ก็คือความเลวทราม ความชั่วช้า ความร้ายกาจค่ะ ส่วนคำว่า enormousness เนี่ยแปลว่ามีขนาดยักษ์ใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะใช้เนี่ยคิดง่ายๆว่า enormity เนี่ยเน้นในทางเอ่อนามธรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นความหนักของปัญหา enormity of the problem, enormity of the weakness หรือ enormity of the criminal แต่ถ้าเป็นคำว่า enormousness เนี่ยจะเน้นถึง size ขนาดใหญ่ เช่น enormousness of the house, enormousness of the stadium เป็นต้นค่ะ คำสุดท้ายของเราในวันนี้ก็คือคำว่า incredulous กับ incredible ในสองคำนี้นะคะ มันเป็นอารมณ์คนละ sense เลยล่ะค่ะ ถ้าเป็นคำว่า incredulous เนี่ยแปลว่าไม่เชื่อ กังขา doubtful แต่ถ้า incredible เนี่ยแปลว่า surprising, amazing เป็นสิ่งที่น่าทึ่งมาก ยกตัวอย่างประโยคนะคะว่า The story is so incredible that I was incredulous. เรื่องราวเรื่องนี้มันช่างน่า amazing จนฉันไม่อยากจะเชื่อเลย เนี่ยแหละค่ะก็คือความแตกต่างระหว่าง incredible กับ incredulous ค่ะ จบไปแล้วนะคะ ห้า คำ อย่าลืมนะคะว่าธุรกิจติดปีก ภาษาอังกฤษติดปาก ใช้ภาษาอังกฤษที่ถูกต้องธุรกิจโลดแล่นอย่างแน่นอนค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ